พวกเราและขนมไฮโคล่า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
โคตรอะไรอะ อะไรกัน
ไฮโคล่า
โหยหาความรักความเมตตา
กราบสวัสดีชาวโซเชียล motherfucker วันนี้กับพวกเราสองพัน
ตูดิโอ
studio วู้ฮู้ ก็พบกันอีกเช่นเคยนี่กับพวกเราและขนมไฮโคล่า และสมาชิกใหม่ของเรา
นี่ครับชื่ออะไรครับ
พี่ปื้มครับ
คนล่าสุดของเราเองครับ
กูจะลองทำไมก่อน
วันนี้เราจะพาพาสมาชิกใหม่ของเรา เข้าร่วมแก๊งก่อนที่จะเข้าร่วมแก๊งนี่ต้องกินนี่ก่อนทุกคนล่ะ งั้นอยู่ในแก๊งเราไม่ได้งั้นอยู่ในแก๊งเราไม่ได้
กูเข้ามาเปิด
เอาไว้ครับ
แล้วเมื่อกี้ยังไงอ่ะเขาพี่เฟล
ก่อนอื่นเลยเคยกินไหม เคยไหม
เคย
เคยยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับเออไม่เคยเออ
เป็นงานจริงปะ
โอ้ยก่อนอื่นเราต้องไขมันก่อนนะแกะออกก่อนเออแกะ
แล้วกูก็ต้องทำซ้ำมึงอย่างนี้ทุกคลิปใช่ไหม
แกะเลย ขออนุญาตใส่แก้วนะ
ฟัน
เราจะกินจนมดขึ้นปากอะทุกคน
กินได้ฟันผุกินได้ฟันหรอ
นี่ฟันฟันร่วงไปเลย
กินได้ฟันหัก คือคือ
จ่อปากเนี่ยมันจ่อปากเนี่ย ดูหลายๆดูหลายๆเปลือก ทำแม่ง เอาเออให้มัน พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
กูขำ
ค่อยไหวทุกคน เดี๋ยวเราเจนรสนี้ให้หมดเรามาลองรสนมกัน ยังไม่เคยกินเลยนะทุกคน
วันนี้มันลาแล้วนะครับ
จัดไป
ของเรา พี่กัดบ้านไม่หนินบ้านไม่หนินบ้านไม่หนิน
ก่อนก่อนที่มันจะทำได้มันต้องสำลักก่อนเลยทุกคน ตาลอยแล้วตาลอยมันนอกมันนอก
เอาปืนมาขายขำเหรอ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
พี่ก็หล่อเท่กันนะครับ แกงพวกพี่อะหัวแดง แลบลิ้นที่กล่องแน่
หนึ่งสอง เอาปืนมาขายขำเหรอ คนไส้
กินหมู กินนุ่ม
ฮ่าฮ่า
นุ่มนุ่มงัวนะ
รสนมทำไม่ได้ทุกคน
อืม
เอฟ ซี เอามา
อืม
มันอาจจะกันเขินนิดนึง แต่ว่ารสนมถามว่าอร่อยไหมไม่เท่าไม่สู้ไม่สู้ไฮโคล่าของเราไม่สู้ไอเบียร์เลย อยากให้มองเห็นอยากให้มองเห็นท่านั่งมากเลยนั่งโคตรเรียบร้อย มึงไม่ยอมกินอ่ะ
มันไม่เป็นผง
นั่นไง
It's the motherfucking Eagle Double G.
หน่อยแต่ว่าโคตรหวานเลย ควันเต็มเลยอยากให้มองเห็นรอบๆคือควันควันควันกลุ่มเลยควันควันกลุ่ม
สับมึงอ่ะ มึงคุยกันสับ
ควันเยอะควันเยอะ
ลอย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 ลองไป ก็มันลอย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 
เฮ้ยโหดเกินโหดเกินอะไร เราดูนี่ก่อน
ส่วนหน้าผากเหรอ
โคตรอะไรอะ อะไรกัน
ไปเขาละ
เก็บเก็บเก็บขยะด้วยเก็บขยะด้วย
จะเก็บมึงไว้เนี่ย จะเก็บมึงไว้เนี่ย
โหยหาความรักความเมตตา
ไม่ยอมกินผู้เดียวไม่ยอมกินผู้เดียวไม่ยอมกินผู้เดียว
โอ้โห
มึงดิ
เกงในปัดขวา เกงในปัดขวา
ยังก็มือ
บวยละบวยละ กินเยอะไม่ได้ทุกคน
ทำไมเหรอ
ยัง ไม่เอาไม่บอก
ไม่เอาไม่เอาไม่พูด สิทคอม สิทคอมสัตว์
กินเบิร์เตอร์ซื้อมาหลายเป็น มองเบิร์ตั้งหลาย
เศร้าปะ เศร้าปะ
ไม่ลองเบิ่ง ทำเขามา มาแล้วครับ ส่วนนะส่วนนะ โสทับหัวมึงอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs>